โกซีทีวีนะครับนี่เรามาเล่น One For All กัน เราเล่นเป็นหุ่นไล่กานะครับ นี่คุณเบียวนี่ไอหาตีนะครับ แล้วเล่นกลางเป็นคุณมอนนะครับ
เรียนเดียวครับ
เอาโทษโทษโทษลืมลืม
ดูดิดูไปดูไป
ตอนนี้
อัพอะไรต่อ
One for all ตัวตัวชื่ออะไรนะตอนนีู้
ด ด
วันนี้ผมเล่นไม่เป็นนะ
ได้
ผมอยากเล่นเป็นนะ
เออฝั่งมันไม่ต้องใช้มานาเนี่ย
เขาเล่นไม่เป็น
เออว่ะเหี้ย
ถ้าเขาไก่เขาขอโทษ
ใช่เลยสัตว์ ใช้มานาเหี้ย หนีก่อนเลย
ไม่ใช้มานา
มิดเลนยังไงวะเนี่ย
ครั้งหน้าเล่นลิเวทได้ไหม
เฮ้ยอัพไหนต่อวะร้อยสองแล้วน่ะ
เอาสามปะ
สาม
ง่ายดี
อยู่บ้าเส
ไอ้เชี่ยมานาหมด ชิบหายแล้วมานาหมด มานากูนี่แหละหมด
อยู่บ้าเส โอ้เจ็บบ้าเส
ไอ้สัตว์แรกคนละหมัด
ต่อไปก็ต่อไปพวกเราก็มีเหมือนกัน ออกมาได้
เฮ้ยเอาไหนต่อวะ
ปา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 
ของอะไรกันนี้
ได้ ว้าว ได้กา
ไอ้เจ้เฟิร์สบอทเย็ดกู
อัพอัพอีกาหน่อย
ไอ้ บี เอ็ม เอฟ ไงแรงอ่ะไอ้ตัวแรงอ่ะ
เฮ้ย บนหรือกลาง
ไอ้ตัวแรงอ่ะ ไอ้ตัวแรงอ่ะ ไอ้เชี่ยไม่หมดเลยไอ้กดแรงหมดไร้กายอ่ะ
เอากาอัพเดียวอัพกาหนัก กาบ้าเลยอ่ะ
ดูกูไม่โดนเลยสัตว์
กาบ้ากันเลยทีเดียว
เอากาบ้า
โอ้เจ็บปากว่ะแม่งเล่นอะไรไม่ขึ้นเลย
ตีหน้ากาบ้า
สมัยอัพเป็นสมัย ออกเป็นสมัยอันไหนอ่ะ
สมัยเวทไง
อันไหนอ่ะ
สมัยฟ้า อันนั้นแหละนั่นเป็นสีฟ้าเอา
แล้วก็เพชรสีฟ้า
แวว เอ้าใครโดนฆ่า
จะไปบวกก็ไม่บอกกันเลยคนไม่มีมานาอีก
เออไอ้เหี้ยใครจะไปบอกใครบอกวะเดี๋ยวดิ
ฮะ ยืดเลย
อืมอืม
ว่า
อันนี้สบายสบายเฉยๆ One for all โอเคมา
โลกไปเก่า
ฝั่งเขาเนี่ยจะโกงหน่อยนะ ไม่ใช้มานาเป็นคาริคาริต้า แคทเธอรีนาพูดผิดทุยไม่ใช่คาริต้า
เชี่ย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 โอ้ยเฉียว
รู้สึกตานี้รู้แล้วอะไร
อะไรวะ
อีกาแน่แน่
กาแน่แน่กาบ้าเลย
ไอ้อันไหนวะ
แบบว่อนกันสี่ห้าตัวเลย
สามสาม
ฮะสามเหรอ
สาม
เฮียแม่งเล่นเกือบล่อกูละ
ยิ่งมัน warp ถ้าอีกา มันไปไกลแค่ไหนอ่ะมันก็ยิ่ง damage แรงเท่านั้น ไม่ใช่ damage แรงเท่านั้น damage แรงมากกว่าเดิม
เชี่ยเชี่ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้หนูใจเย็นไอ้หนูใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไป
เอ้ยมานำมึงกลับบ้านก่อนได้ป่าวะ
ตามสบาย
กูไม่จอดรอบว่ะ เออ เออไอสัตว์ยังไงยังไงกูไปแล้ว กลับบ้านด้วย
โอ้อารมณ์ดูดตัวเดียว อะไร แทบช็อก อะไรอะไรไปถอยไป
An enemy has been slain.
ถอยไปอีกาจะเดิน
ข้างล่างนี่มันรู้สึกสนุกจริง
ไปไปเลนกลาง
ข้างล่างรู้สึก
ไอ้ละ
ๆแต่ข้างบนนี่สองคิวแล้วนะ
บันเทิง ใช่
เออ
บนนี่เขา top ป่ะ
ใช่
ยอด ถอยไปครับอีกาจะเดิน
ช่วยหน่อยเซฟเซฟช่วยกันช่วยกัน
มันดูดตัวเดียว มันเข้ามาพอหนึ่งเสร็จ ดูดตัวเดียวแล้วก็หนึ่งต่อไปแล้วก็อีกาอัด
เซฟพี่เซฟเราหิวอ่ะ
ไม่อยู่
ไหวก็ไหวบอกกูด้วย
เอา อยู่ป่าเนาะ
กาอีกาอีกา
ไปแล้ว เข้าป่าต่อแล้ว
มันจะได้ เอออัพอัพดูดเลือดกับอีกาได้มาแค่นั้นแหละ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วก็พี่กาเลย
ไอตัว อาร์ นี่คืออะไรวะ ไอตัว อาร์ นี่คืออะไรวะ
มันตีนะ
หนึ่งหนึ่ง
อ๋อเข้าใจ
ไปกันไปกัน โอ้โหแทบช็อกแทบช็อก เอาเด็ก อัพอีกานะเอาเด็ก เอาเด็กเอาเด็กเอาเด็ก
แล้วหมอมึงจะมาใครมาจะมาแย่งป่ากูทำไมอ่ะ เอ้า บอกแล้วยังจะยืนตี
วางกลับบ้านด้วย อ๋อ
สองป้อมนะเย็ดแม่
นี่แหละที่ไทย ที่ไทย วาง ไม่ตอบยากด้วย
ไอ้เฮียไม่ยืนโคตรนิ่งอ่ะเหมือนยืนรอกูอ่ะ เหมือนยืนรอล่อกูอ่ะ แป๊บแป๊บรอกูอ่ะ ไอ้เชี่ยไม่ยืนรอล่อกู
เสร็จไม่มาเสร็จไม่มา
The end is near.
นี่มันใช้ยังไงอ่ะ อืม เวฟเอามังกรป่ะ
แล้วแต่
เก็บอีกาไว้เก็บอีกาไว้ กูมาแล้วอีกาพร้อมกันสามคนอ่ะยังไงก็ต้องโดนอ่ะพูดเลย
โอ้ยเอาเหี้ยโดนเลย
ไอ้มี่เนี่ยมันไปโดนตัวเดิมไม่ได้ฮะแต่อีกาเราโดนตัวเดิมซ้ำได้ ได้เดียว
อืม ถ้าวันตีเดินไปพร้อมกันจะเป็นยังไงวะ
ปามีดแอดปามีดเอ้ยไม่ใช่ปามีดใช่มีด
รอรอรอ
ครับ ตายตาย
ตัวเทีย
บ้า ชาร์จเลยนะ
อุ้ยจ้า
ได้ได้โอ้
Enemy double kill.
มันทำท่าฟิว
ไอ้สัส
กวนติ
เฮ้ยถ้าเมื่อกี้ดูดเพื่อนนี่ได้เลยนะ
แล้วเจ็บเลยสัตว์
ปลาอีกา
เฮ้ยเล่นน้อยไม่สู้กูอ่ะ
บาควบคู่
เออ
มันตอดมึงได้เรื่อยๆเว้ยมันเลยคิดจะสู้มอส
โอ้เข้าใจแล้วเว้ยแรงๆนี่มันรู้สึกอย่างนี้นี่เอง บาลอนไปยืนอยู่ห้าคนก็ไม่ใช่ภาระเลย
ไปดูดมังกรกันดีกว่าปะ
ไอ้ใครอยู่บนอะ
กูนี่แหละมอสมอสมอส
เร็ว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  แม่ม เฮ้ยเต็มรอเลยเพื่อน
มันไปแล้ว
มันไปไกลเลยสัตว์
ช่างมัน
กลับบ้านดีกว่า
พอพอพอ มอสมอสมามังกรมามังกรช่วยกันดูดใครก็ได้ไปตีทีนึงให้มันพัดออกมาก่อน
ลงพัดแล้วนะ
ยืนดูดแล้ว ดูสิ
ลอยแพ
ไอ้เหี้ยมันล่อกูแป๊บไอ้คาตาเลียระวังด้วยคาตาเลีย
จืด ดูดต่อ ยืด โอ้
ดูดิมอสดู
ไม่ได้มานาหมด
ดูด
เออกลับบ้านกลับบ้าน
ไปไปการเนี่ยไปการตรงนี้เลย
ไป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 
ไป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 
เอาล่าง เอาดิเข้าดิเข้าดิเข้าดิ เข้าดิอุ้ย
อุ้ยตายเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอ้ ย กลับบ้านแป๊บ
ไอ้เหี้ยยี่สัตว์ เอาเอาป้อมเอาป้อมไม่สน
โยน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 
ไม่สน
โยนไปแล้ว โอ้โห
ไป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 
ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยเดินเลยโอ้โหไอ้สัน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โคตรเหี้ย
ก็ไอ้เหี้ยเหมือนเรื่องกาวมาส่งไง เฮ้ยเรียนติดแล้วเพื่อน
นี่ ตรงหน้าระวังเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ทัน
อ๋อ อะไรมึงอะไรมึง
ไปแล้ว
อะไร เฮ้ย you you together together
โอ้ยเชี่ยแม่ง ว้ามา
นี่แหละนี่แหละครับคือไล่กา ไม่ได้ไล่กลางเดียวรู้สึกจะไล่
ไล่ทุกคนนะ
ได้ป้อมแล้วฮะไม่รู้นะ เฮ้ยไปช่วยแล้ว กลางเดี๋ยวไปช่วย
โอ้มึงเอาคนเดียวก็ไหว
ใช้ โอเคมามา
โอ้เอ้ยเอ้ยมันไปเล่ามึงอะ
เฮ้ยใครอะใครอะ
มันล่อมึงอะ
รอเหรอ
ดูดดูด
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยจะตายแล้ว
มึงดูดแล้วมึงต่อยอ่ะ
เดี๋ยวช่วยหน่อยเพื่อน
เฮ้ยล่างล่าง
เอาป้อมแล้ว
มอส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 
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอา กำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เป็นไรแต่มีชี้แต่
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตาโตเอ้ย
เอา
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตรงหน้าระวัง
เล่นใจ
โอ้ยไม่ตายสัตว์ เกิดนานเลย เยี่ยเล่นเหลือข้อตีนยังไม่ตาย
Killing spree.
แต่เลนบนนี่เขาไม่สูงสิงกับเราเลยเนาะ
รู้สึกขับ
เหี้ยไม่ตายสัตว์
โหตายอีกอะก็ตายแล้วเนี่ย ตัวกลางอะ
เป็นสายดักกันนี่หว่าไอ้เหี้ย
วอง
แม
วิ่งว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 ิ่งวงวง
น แมนอ้อมอ้อม
เชียร์มันกลับ โอ้ไม่ทัน
เอาดิเอาดิใครแรงกว่า เอาดิใครแรงกว่า
เชียร์ออกอะไรวะ
ยังไม่ได้ฆ่าเลย
Ally has been slain.
บันเทิงมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอแค่สนุกก็พอรู้สึกบันเทิงและสนุกมาก
จบ
เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยมาแล้ว
มอนมอนอันตี
ฮะ
อันตีแล้วเดินเข้าไปอันตีแล้วเดินเข้าไป
รอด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 
หนึ่งสองสาม
เอา
กดก่อนโอ้โหหมอเด้ย
โอ้อะไรเนี่ย เกมอะไรเนี่ยกากาก
ไอ้บนอะไหวไอ้บนอะไหวชัวร์
บนบนมันมีสองตัวมันใส่อีกาก็จบแล้ว
เจอแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวขอบอก ปล่อยมันมาปล่อยมันมาเดี๋ยวอันติรอนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอตีให้เดี๋ยวรอตีให้
กูไม่มีอันตีอ่ะไอ้สัส กูว่าไม่มี
แม่งออกแข่งเวทกันนี่หว่าไอ้เหี้ย
เขียวเขียวรอตีนไว้ ไอสัตว์แม่งหวาด
ไม่
ตาย
เฮ้ยมีมีตัวอยู่ด้วย
เอ้ยลุม
เอ้ยหลัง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 
จ๋า ไปเร็ว
Has been slain.
ตาย
An enemy has been slain.
ยังสวย อันติเวท
อ้อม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 
ไม่ต้องอ้อมไม่ต้องอ้อมมันไม่ใช่บอทเดี๋ยวอ้อมไปมันก็ตายหรอก
โอ้โหแกยังเอาวะ เวลาวาร์ปกลับบ้านแม่งสวยวะ
แม่งกลับบ้านไปกูไปล่อแม่งแป๊บ
เฮ้ยมีลิงด้วย มาเดียวเทพ อ๋อ ใช้อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว
เล่นได้แค่นี้รู้สึกจะจะจับทน
สุดการขาด
เป็นรายการค่ะ
แม่งไปไหนวะ
การพิฆาต
ตามนั้นค่ะ
เพียงแค่อยู่แค่สองตัวก็ตายได้ ลองคิดอยู่กันห้าตัวแล้วกาเด้งไปเด้งมา
เชียร์ไปช่วยเพื่อนดิวะ ได้ได้ได้
ถ้าออกรถคูลดาวด้วยจะเป็นไงวะ
มันจะมารอกูวะ
ตีป้อมปะ
ไม่ได้
Your team has destroyed a turret.
โอ้โหอีกา อีกาว่อนเลย อีกาว่อนเลย
เพียวเพียวเอามังกรกัน เว้ยกูยังไม่แรงอ่ะใครก็ได้มาเอากับกูอยู่คน
Shut down.
เออ ไปไปสองคนน่าจะไหว ดูดู
แตกแล้ว
Destroyed a turret.
ไม่เลย
จ่อ ตาย
ตายดิ
ไอ้เหี้ยสองคนก็ไหววะ
ลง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  สองคนก่อน
เฮ้ยให้หลัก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  ไอ้ไม่ได้ โอ้ยอะไรวะไอ้สัตว์ว่าใครยิงอะไร
สอง
ไม่ช่วยแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
Slain.
วิ่ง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 ไอ้สัตว์กูช่วยเพื่อนกูก่อน
ตายตาย
ชิบหายแล้วกูช่วยเพื่อนกูก่อน
เออเฮือเออเฮือ คนหนึ่งอัดคนหนึ่งตาย เนี่ย แล้วหนึ่งตาย เซฟเซฟอันติอัดอันติอัด
พ่อตาย
อันติอัด
ให้กวนตีอัดเลยเหรอ
อีกาอีกาอีกาอะไรอีกา
ท่วม
ด้วย ผมไม่บาน
ไปไหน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 
ล่าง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 
ไอ้มันไปมันไปบนมันไปบน
ช่างมันเราได้สองกองแล้ว
ไปดิไปดิไปดิมันจอดป้อมแล้ว
อ๋อ จะออก
ไปไหนอะให้กูไปไหนอะ
อ๋ออ๋อได้เจออะไรที่มันเหมือนคุณคุณแน่ๆ
อยากไปกับเพื่อนกูเว้ย
กระดิ่งแมวเลยอะ เราบอกอไหนอะเราเราไม่รู้ว่าอไหน
เชียบนมาสี่ว่ะ แล้วมันล่อกูไว้เฮีย ไงดีวะ
โดนต่อ
โอ้ยเก็บไอ้สัตว์
ให้เขาต่อดีกว่าจะได้ถูก
เฮ้ยเฮ้ย แม่
โอ้ยโอ้โห
ต้องอยู่กันสองคนเซฟเซฟเซฟไม่เราต้องอยู่กันสองคน
ตัวนั้นนี่ตัวนั้นนี่
หลังหลังหลัง
ตาย
หลังหลัง
ต้องอยู่กันหลายๆคนเอาไว้
โอ้ยเหี้ย
อยู่กันคนเดียวไม่รอดจริงๆ
เป็นตัวล่อด้วยว่ะ
ออกบนออกบน ออินวันแน่ๆ พาอินเรียบร้อย ปาไปกาไปกา
อีกาหมด
Been slain.
ตายสองใครได้วะ
ไอ้เที่ยว
เฮ้ยอีกาไอ้ชา
หาเจอเนี่ย
ไปแดกเลือดกบไปไปแดกเลือดกบกัน
ไปเถอะเลือดกูเต็ม
Has destroyed a turret.
แดกไปสอง ปลาอีกานี่เจ็บจัดเจ็บสัตว์เลยนะ
ไปดูดบาลอนกันดีกว่าป่ะ
เออปะปะ
แค่นี้ฮะจะดูดไปแล้ว
เฮ้ยเอาจะเอาจริงเหรอ
ดันหลังให้
เออ
เฮ้ยคาเตเลียมาแล้ว ถอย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 ปลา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 มันมาแล้วเนี่ยคาเตเลียมันมาแล้ว เอา เอา
ไปกดยอมแพ้กันเลยทีเดียว
ไอ้เหี้ยกูยอมแพ้ได้วะ
ได้เห็นไม่ใช้มานาเลยโอเคครับจบกับ
ก็ชนะไปโอเคก็สวัสดี
One for All หนึ่งรายการ
ไอ้เหี้ยไม่ยอมแพ้เลยเหรอวะ
ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ก็ฝากกดไลค์และ subscribe ด้วย
ไอ้เหี้ยเวลยี่สิบสามเลยโอ้โหไอ้สัตว์เกือบจะขึ้นยศแล้วน่ะ
อย่างเกรียนปลา